วันนี้จะมา ให้ดูวิธีการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังของพุฒจารย์โตนะครับ ว่าเขามีวิธีการสร้างยังไงนะครับ น้ำมันตังอิ้ว <coughs> เขาไม่ได้ผสม ลงใน มวลสารนะครับผงพุทธคุณก็ไม่ได้ผสม ลงในมวลสารนะครับ เขาทาน้ำมันตังอิ้วที่แม่พิมพ์ แล้วจึงโรยผงพุทธคุณ ตามลงไปนะครับ นี่คือน้ำมันตังอิ้วนะครับพูดถึงนะครับ ผงพุทธคุณ จึงปรากฏอยู่หน้าองค์พระ ที่เดียวนะครับด้านหลังไม่มีเลยนะครับ นี่คือมวลสารของสมเด็จโตนะครับ นี่นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่คือผงตะไบทองนะครับ เท่าเส้นผมนะครับเป็นเส้นนะครับ นี่ผง พุทธคุณ ผงธูป หรือว่าผงใบลานนะครับ และนี่อาจจะเป็นผงช็อกขาวๆนะครับจะขึ้นลอยขึ้นหน้าองค์พระที่เดียวนะครับด้านหลังไม่มีเลยนะครับ ก็อย่างที่พูดแล้วครับ น้ำมันตังอิ้วเขาจะทา เพื่อไม่ให้ ผงพุทธคุณทั้งหลายติด กับแม่พิมพ์เวลาถอดพิมพ์นะครับ นี่เส้นๆนี่ก็ทองนะครับ ทองคำนะครับ นี่นะครับ เขาไม่ได้ผสม ผงพุทธคุณ ลงในมวลสารนะครับเข้าใจกันผิดแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังว่า ผงพุทธคุณนี่ไม่มีนะครับ จะปรากฏอยู่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ จะไม่มีเลยเห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับ ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ จะมีด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ทั่วองค์พระเลยนะครับ ดูอย่างมีสตินะครับ โอเคนะครับสำหรับเรื่องมวลสารของสมเด็จโต คอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ห้ามใช้คำหยาบ ปู่ผมไม่เคยพูดคำหยาบแล้วไม่เคยด่าใครผมถือนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ดูอย่างมีสตินะครับ